ซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อทอปิกวันนี้ฝากเงิน70,000บาทครับแคมเปญเงินฝากทองนบพคุณนะครับให้อัตราดอกเบี้ยแบบสเตปอัพหรือแบบขั้นบันไดสูงสุดที่เออสูงสุดที่ 2. 1 7 15%ต่อปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ like, กดซับค b e คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแคมเปญจากธนา,านคารทกศสอ บัญชีงเงินฝากทองนบพคุณนะครับสิเดือนให้อัตราดอกเบี้ยแบบสเตปอัพนะครับสองต่อปีนะครับเรามาดูรายละเอียดกันคุณสมบัติผู้ฝากลูกค้ารายเดิมผู้ฝากในโครงการเงินฝาก11-12นะครับรหัสโครงการ9905ที่ครบกำหนดก็สามารถฝากได้บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเงื่อนไขาการฝากเงินฝากทองนบพคุณ 1. ลูกค้ารายเดิมที่ฝากโครงการ11-12ที่ครบกำหนดทุกรายโปรติดต่อสาขาเพื่อแสดงความประสงค์ต่อโครงการทั้งจำนวนหรือบางส่วนหรือไม่ประสงค์ต่อโครงการโดยให้ดำเนินการตั้งแต่13 ตุลาคม2568ถึงวันที่15พฤศจิก,กายน2568หากไม,ไม่แสดงความประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งจะถือว่าลูกค้าประสงค์ฝากต่อโครงการใหม่และยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์โครงการใหม่ทุกประการอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่1.4%ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจํา1.65ต่อปีแบ่งเป็น3ช่วงดังต่อไปนี้ ช่วงที่1นะครับตั้งแต่วันที่13ตุลาคม2568ถึง15เมษายน2568 69ร้อยละ1.3ต่อปีช่วงที่2 16เมษายน2569ถึง15กรกฎาคม2569ร0อยละ1.35ต่อปีตั้งแต่16ช่วงที่3ตั้งแต่16กรกฎาคม2569ถึง13สิงหาคม2569ร0อยละ2.15ต่อปี เปิดรับฝากนะครับเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่13ตุลาคม2568ถึงวันที่15พฤศจิกายน2568หดรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝากระยะเวลาโครงการ10เดือนตั้งแต่13ตุลาคม2 5 6 8ถึงสิสิงหาคม2569เท่านั้นนะครับการรับดอกเบีย้ยรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนโดยทบเป็นต้นเงินเข้าบัญชีโครงการทุกวันที่15ของเดือนถอนดอกเบี้ยได้วันที่16เป็นต้นไปนะครับ จ่ายดอกเบีย้ยงวดแรกวันที่15พฤศจิกายน2568จ่ายดอกเบีย้ยงวดสุดท้ายวันที่13สิงหาคม2569้ถอนดอกเบีย้ยได้วันที่1 4สิงหาคม2569บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบีย้ยเงินฝากการครบกำหนดครบกำหนดวันที่13สิงหาคม2569้ถอนเงินฝากได้แต่งแตส14สิงหาคม2569นะครับเงินไขยอ,ยอื่นๆถอนต้นเงินบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคาร จะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมอัตราร้อยละ1นของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำนะครับ5 0าบาทยกเว้นกรณีผู้ฝากเสียชีวิตดอกเบีย้ยที่เกิดขึ้นระหว่างโครงการเงินฝากทองนบคุณ10เดือนสามารถถอนได้ธนาคารจะยกเว้นค่าธรรมเนียมร้อยละ1นของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำา500บาทให้เฉพาะการถอนดอกเบีย้ยที่เกิดขึ้นระหว่างโครงการเท่านั้นนะครับดอกเบีย้ยเงินฝากถอนต่างสนักงาน ดะให้นะครับโดยธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการถอนเงินต่างสำนักงานตามประกาศอัตราคา่าบริการและค่าธรรมเนียมด้านเงินฝากและการโอนเงินนะครับหลังสิ้นสุดโครงการธนาคารจะโอนฝากไปต่อโครงการใหม่หากมีนะครับแต่หากไม่มีโครงการใหม่ธนาคารจะจ่ายดอกเบีย้ยตามเงื่อนไขของเงินฝากออมทรัพย์พิเศษตามปรับให้ของลูกค้าและตามประกาศอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากณขนาดนั้นนั่นเองนะครับ คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากทองนบคุณนะครับมันมี3ช่วงด้วยกันนะช่วงที่1เงินต้น7 0 0 0 0บาทดอกเบีย้ย1.3%ต่อปีจํานวนวัน179วันดอกเบี้ยให้รับ446บาท27สตังค์ช่วงที่2ดอกเบี้ย1 3 5านะครับจำนวนวัน91วันดอกเบี้ยให้รับ2 3 5บาท60สตังค์ช่วงที่3ดอกเบี้ย2 1 5จํานวนวัน29วันดอกเบี้ยให้รับ1 1 9่งสตางค์ รับอัตราดอกเบีย้ยไปเลยนะครับรวมอัตราเบีย้ยทั้งหมดคือ801บาท45สตางค์นะครับอัตราเบีย้ยยังไม่เกิน2000บาทยังไม่ถูกถูกหักภาษีจ่ายสรุปเงินต้น70,000บวกดอกเบีย้ย801บาท45สตางค์เป็น78,01บาท45สตางค์รับอัตราดอกเบีย้ยไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากของเงินฝากทองนบพคุณนะครับทองนบพคกุลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและกรกรเกษตรษษจะมาได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะในแต่วัปมานะครับจำนวนเงินเท่าไหร่ที่เราจะมาคำนวณกันนั้นก็ติดตามฝากรับชมด้วยฝากกดไลค์กดซับสไคร้ก่อนจากการอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่เล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงค์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0 0 0นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับส0ง0สนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณ บัญชีม้าสิม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับ